EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า ความเชื่อที่ว่าแก่แล้วเรียนภาษาไม่ได้หรอกมันจริงหรือ สวัสดีครับมาพบกับเพจและทีมงาน Engnow Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวัยยังไหวกันนะครับ หรือว่าวัยที่เรียกได้ว่าเป็นวัยที่อ่ะอย่าดูถูกนะ ไม่ธรรมดานะครับวัยนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความเชื่อที่ทำให้คนตั้งแง่ และเชื่อไปว่าหากเรามีอายุมากขึ้น เราจะไม่สามารถเรียนรู้ภาษาอะไรต่างๆได้แล้วนะครับ ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยมันคือ myth นะครับ แล้ว myth คืออะไร มันก็คือความเชื่อหรือว่าเรื่องราวที่พูดเล่าต่อๆกันมานะครับ โดยทั้งหมดนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดไม่ใช่ fact นะครับ หรือว่าความเป็นจริงนั่นเองนะครับผม วันนี้พี่เอกและทีมงานเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเหตุผลที่ว่าทำไมมนุษย์เราถึงมีความคิด หรือว่ามีความเชื่อกันแบบนี้นะครับผม ถ้าใครที่พร้อมที่จะฟังแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เอกและทีมงาน Engnow ได้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันแบบนี้นะครับกับหัวข้อที่มีชื่อว่า The Time Game นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นความเชื่อของผู้ใหญ่จริงๆนะครับ ที่ว่าพอเราเนี่ยโตแล้วหรือว่าอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยครับ เราจะไม่สามารถที่จะเรียนรู้หรือว่าซึมซับภาษาใหม่ๆ หรือว่าทักษะใหม่ๆอะไรได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ภาษาเนี่ยหลายคนจึงบอกว่าเออมันเหมาะกับเด็กๆเท่านั้นนะครับ จริงๆต้องบอกเลยนะครับว่าเมื่อคิดแบบนี้แล้วเนี่ยก็เท่ากับว่ายอมรับและเลือกที่จะปฏิเสธว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีความสามารถมากพอที่จะเรียนรู้อีกต่อไปนะครับผม อย่างที่เราได้ยินกันนะครับว่าถ้าวันนี้เราไม่มีเวลามากพอที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ เพราะว่าคำว่ากับดักของคำว่าผู้ใหญ่เนี่ยครับที่ตารางชีวิตเนี่ยค่อนข้างดูยุ่งตลอดเวลานะครับ และถ้าเปรียบเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าไม่ได้เหมือนกับเด็กวัยต่อแตะนะครับ ที่ว่าต้องไปโรงเรียนหรือว่าจะมีเวลาเรียนรู้มากนะครับผมรวมถึงว่ามีโอกาสอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้มากกว่าผู้ใหญ่นะครับ โดยเฉพาะเด็กหลายคนที่เรียนโรงเรียนสองภาษานะครับ สภาพแวดล้อมที่มีการใช้ภาษาตลอดเวลาหรือว่าอาจพูดว่าเด็กๆที่อยู่บ้านนะครับ ก็จะมีพ่อแม่คอยเปิดทีวี เปิดการ์ตูน กรอกหูวนเวียนไปตลอดทั้งวันนะครับ และผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ยก็คิดว่าการ์ตูนเหล่านี้ที่เปิดให้เด็กดูนะครับ มันถูกสร้างมาเพื่อเด็กๆเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ความเป็นจริงเนี่ยการ์ตูนเหล่านี้ค่อนข้างฟังง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับทุกวัยที่ต้องการจะเริ่มต้นเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แน่นอนนะครับว่าพอถึงในเรื่องของ unlearning the stigma นะครับ หรือที่เรียกว่าการเรียนรู้เสียงใหม่ๆนะครับ เสียงที่แตกต่างจากที่รู้จัก หรือว่า รูปแบบโครงสร้างประโยคใหม่ๆนะครับผมสิ่งเหล่านี้นะครับฟังดูแล้วน่ากลัวสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราๆนะครับที่จะได้ทำตามได้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกลุ่มคำที่เราสามารถเรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้ได้เรียกได้ว่าจำเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมอาจจะเป็นการดึงนำไปใช้ทั้งประโยคก็ได้นะครับแล้วก็ดูว่าสถานการณ์เนี้ยสามารถที่จะนำประโยคนี้ไปใช้ได้ตอนไหนบ้างนะครับมันก็เหมือนกับการจำชื่อคนตัวเลขแล้วก็ชื่อแบรนด์เนมต่างๆนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าการบอกว่าเรานั้นไม่สามารถเรียนรู้ภาษาใหม่ๆได้นั้นเป็นเหมือนกับการสร้างเกราะขึ้นมาในตัวเองนะครับอาจจะฟังดูแล้วย้ำแล้วย้ำอีกนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราได้เห็นหรือว่าได้ยินในสิ่งที่ไม่เข้าใจและไม่ใกล้เคียงกับภาษาแม่ของเราเลยแต่สุดท้ายเนี่ยครับพี่เอกและทีมงานอยากจะบอกว่าเราจะเข้าใจมันได้ดีมากขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้รับรู้ถึงความหมายของคำหรือว่าเสียงเหล่านั้นนะครับผมถึงตอนนั้นนะครับเราจะรู้สึกมั่นใจว่าเออจริงๆมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวแล้วนะครับผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือความไม่คุ้นชินกับอะไรใหม่ๆมากกว่าเราเลยเลือกที่จะปิดกั้นตัวเองแล้วก็บอกว่าอืมทำไม่ได้หรอกอย่าเลยแบบว่าอยู่ใน safe zone ดีกว่าชิลๆจะไปทำอะไรให้มันลำบากนะครับผม และก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับเรื่องของ levels of processing versus language นะครับระดับของความทรงจำนะครับมันมีการแบ่งเป็นแบบ shallow แล้วก็แบบ deep นะครับขึ้นตรงกับว่าเรานั้นได้รับสื่อหรือว่าสารมาในรูปแบบไหนนะครับเช่นว่าวันนี้ถ้าเราเป็นคนที่จดจำเบอร์โทรศัพท์หรือว่าตัวเลขแล้วก็มีการจำแบบเป็นระยะสั้นๆตื้นๆนะครับแบบนี้เนี่ยจะเรียกว่าแบบ shallow นะครับผมซึ่งจะแตกต่างจากการเรียนรู้เรื่องต่างๆแบบรูปแบบการออกเสียงใดๆนะครับเพราะว่าประเภทการจดจำนั้นนะครับเป็นการอาศัยความเข้าใจและก็ความเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลเก่ากับที่เรามีกับข้อมูลใหม่ที่เราได้รับนะครับดังนั้นเนี่ยการทำให้เป็นความจำระยะยาวหรือว่าแบบลึกหรือที่เรียกว่าแบบ deep นะครับเช่นเดียวกับการเรียนภาษาซึ่งตรงนี้พี่เอกและทีมงานอยากจะบอกเลยนะครับว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุนะครับเหมือนที่เรานั้นเข้าใจหรือว่าเชื่อกันแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับกระบวนการที่เราเรียนรู้แล้วก็ระดับความจำเท่านั้นเองนะครับดังนั้นวันนี้เมื่อเรานั้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆมานะครับให้ตัวเราเองเนี่ยพยายามเอาออกมาใช้ด้วยนะครับเมื่อมี input นะครับหรือว่านำเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะต้องมี output นะครับผมให้เท่าๆกันเหมือนกับการที่วันนี้เราทานโปรตีนหรือว่าการทานอาหารดีๆนะครับเราอยากจะนำไปใช้ได้อย่างเต็มที่เนี่ยเราก็จะไม่เอาแต่นั่งเฉยๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก้าวออกไปด้วยกันดีกว่านะครับผมมาลงมือแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับทำให้เต็มประสิทธิภาพให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครที่ยังไม่เชื่อว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นั้นก็สามารถเรียนภาษาใหม่ๆได้เสมอนะครับขอแนะนำให้เรานั้นรู้จักกับคนนี้นะครับเขาชื่อว่า Steve Kaufmann นะครับผมเป็นคุณตาอายุเจ็ดสิบหกปีนะครับคนนี้เนี่ยพูดได้มากกว่ายี่สิบภาษาเลยนะครับลองไปฟังกันดูนะครับว่าคุณตาคนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า Steve Kaufmann นะครับผม เดี๋ยวจะพิมพ์รายละเอียดนะครับ หรือว่าชื่อของเขาเนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ใน YouTube นะครับ สามารถที่จะนำไปค้นหาแล้วก็ลองดูกันได้นะครับว่าอะไรเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้คุณตานั้นสามารถพูดได้มากกว่า ยี่สิบ ภาษานะครับผม วันนี้ฝากกันไว้ สาม คำนะครับ ที่อยากจะแนะนำเลยก็คือคำแรก myth นะครับ M Y T H นะครับผมเป็นนิทานปรำปราหรือว่าเรื่องที่แต่งขึ้นก็ได้นะครับ คำที่สองคือ shallow นะครับ หรือว่าสั้นๆตื้นๆนะครับ แล้วก็คำที่สามคือ deep เป็นแบบว่าแบบลึกนะครับ ลึกลงไป deep ลงไปอีกอะไรแบบนี้นะครับผม และสุดท้ายท้ายสุดวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนรุ่นไหน ทุกเพศทุกวัยมั่นใจได้นะครับ ใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเนี่ย พี่เอกและทีมงานนะครับ ยังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือว่าจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยที่ฟังกันมาจนจบ episode นี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ see you soon.